สวิตช์เครื่องตัดหญ้าใช้งานไม่ได้ ให้ทำการต่อสายสวิตช์ที่ขาดใหม่ โดยตัดปลายสายที่ขาดหรือแตกออก จากนั้นปอกสายไฟ โดยปอกให้มีความยาวประมาณ 5 มิลลิเมตร เสร็จแล้วนำยางหุ้มหางปลาใส่เข้าในสายไฟ นำสายไฟใส่เข้าในหางปลา แล้วใช้คีมบีบหางปลายึดสายไฟไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วต่อสายไฟ โดยเสียบหางปลาตัวเมียเข้ากับหางปลาตัวผู้ สายสีแดงต่อเข้ากับสายสีแดง สายสีดำต่อเข้ากับสายสีดำ เมื่อต่อสายไฟเสร็จ ก็สามารถเปิดปิด หรือใช้งานสวิตช์เครื่องตัดหญ้าได้เลย และสำหรับวิธีต่อสายไฟด้วยหางปลา ให้ตัดปลายสายไฟที่แตกออก จากนั้นทำการปอกฉนวนออก โดยปอกฉนวนออกประมาณ 5 มิลลิเมตร จากนั้นนำยางหุ้มหางปลาใส่เข้าในสายไฟ นำสายไฟใส่เข้าในหางปลา แล้วใช้คีมย้ำหางปลา บีบหางปลายึดสายไฟไว้ให้แน่น โดยให้บีบที่บริเวณสายไฟ และบีบที่บริเวณฉนวน เมื่อใช้คีมย้ำหางปลาบีบสายไฟกับหางปลาเข้าจนแน่นแล้ว เลื่อนยางขึ้นหุ้มหางปลาไว้ แล้วก็สามารถนำหางปลาตัวเมียต่อเข้ากับหางปลาตัวผู้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนกร สวัสดีครับ